เรือบรรทุกเครื่องบินถือเป็นอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของกองทัพเรือทั่วโลก เพราะไม่เพียงแต่เป็นศูนย์กลางในการปฏิบัติการทางอากาศ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจทางทหารและการครอบงำทางทะเลอีกด้วย หลายประเทศแข่งขันกันพัฒนาเรือบรรทุกเครื่องบินที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัย แข็งแกร่งและทรงพลังที่สุดเพื่อสร้างความมั่นใจว่าประเทศตนจะมีความได้เปรียบเหนือศัตรูในทุกสนามรบ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ 15 เรือบรรทุกเครื่องบินที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดในโลก ที่แต่ละลำเปรียบเสมือน เมืองลอยน้ำที่สามารถพลิกสมดุลของสงครามได้ทันที เรือที่ถูกกล่าวถึงบ่อยที่สุดและครองอันดับหนึ่งในด้านพลังทางทหารคือ USS Gerald R. Ford ของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาลำนี้ถูกพัฒนาขึ้นด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด ทั้งระบบเครื่องยิงเครื่องบินด้วยแม่เหล็กไฟฟ้า ระบบเรดาร์ขั้นสูง และมีพลังขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์ที่สามารถอยู่ในทะเลได้หลายสิบปีโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง ความสามารถในการบรรทุกเครื่องบินรบกว่า 75 ลำทำให้มันเป็นกำลังสำคัญที่ไม่มีใครกล้าเทียบ นอกจากนี้ยังมีเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นนิมิตที่แม้จะมีอายุการใช้งานยาวนาน แต่ก็ยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องมือสงครามที่ทรงประสิทธิภาพที่สุด เรือเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อรองรับภารกิจระดับโลก ทั้งในมหาสมุทรแปซิฟิกและมหาสมุทรแอตแลนติก และเคยเข้าร่วมการรบจริงมาแล้วหลายครั้ง ความแข็งแกร่งและความน่าเชื่อถือทำให้เรือชั้นนิมิตยังคงเป็นกำลังหลักที่กองทัพสหรัฐวางใจ อีกหนึ่งยักษ์ใหญ่คือ HMS Queen Elizabeth ของกองทัพเรือสหราชอาณาจักรที่ถือว่าเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดใหญ่ที่สุดที่อังกฤษเคยสร้างมา สามารถบรรทุกเครื่องบินขับไล่ F-35B ได้หลายสิบลำระบบควบคุมทันสมัยและดีไซน์ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับการปฏิบัติการที่ยืดหยุ่นทำให้เรือลำนี้เป็นหัวใจสำคัญของยุทธศาสตร์การป้องกันและการแสดงแสนยานุภาพของอังกฤษในน่านน้ำต่างๆ ฝรั่งเศสเองก็ไม่น้อยหน้ากับเรือ Charles de Gaulle ที่เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์เพียงลำเดียวของยุโรป แม้จะมีขนาดเล็กกว่าเรือสหรัฐแต่ก็ถูกออกแบบให้เหมาะสมกับการปฏิบัติการในสมรภูมิต่างๆ และสามารถทำงานร่วมกับกองทัพพันธมิตรได้อย่างไร้รอยต่อ จึงนับเป็นกำลังที่สำคัญในกองทัพเรือฝรั่งเศสและนาโต ส่วนจีนกำลังไล่ตามแบบก้าวกระโดด ด้วยการพัฒนาเรือบรรทุกเครื่องบิน Liaoning และ Shandong ที่ถูกใช้เพื่อสร้างประสบการณ์และขยายขีดความสามารถทางทะเล ปัจจุบันจีนได้เปิดตัวเรือ Type 003 Fujian ที่ใช้ระบบเครื่องยิงแม่เหล็กไฟฟ้าเช่นเดียวกับสหรัฐ ทำให้จีนก้าวเข้าสู่แถวหน้าในการแข่งขันด้านอำนาจทางทะเล และเตรียมท้าทายอิทธิพลของสหรัฐในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก รัสเซียเองก็ยังคงมีเรือบรรทุกเครื่องบิน Admiral Kuznetsov ที่แม้จะมีปัญหาทางเทคนิคอยู่บ่อยครั้ง แต่ก็ถือเป็นสัญลักษณ์ของพลังทางทะเลของรัสเซีย และถูกส่งไปประจำการในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนหลายครั้งในช่วงที่ผ่านมา อินเดียก็มีเรือบรรทุกเครื่องบิน Vikramaditya และวิแครนต์ซึ่งแสดงถึงความทะเยอทะยานของประเทศในการเป็นมหาอำนาจทางทะเลในมหาสมุทรอินเดียวิแครนต์ถือเป็นเรือลำแรกที่อินเดียสร้างขึ้นเองภายในประเทศ สะท้อนถึงศักยภาพด้านวิศวกรรมและเทคโนโลยีที่เติบโตอย่างรวดเร็ว อิตาลีมีเรือ Cavour และ Trieste ที่สามารถรองรับเครื่องบิน F-35B ได้ทำให้ประเทศนี้ยังคงรักษาบทบาทสำคัญในสมรภูมิยุโรปและเมดิเตอร์เรเนียน สเปนเองก็มีเรือ Juan Carlos I ที่สามารถทำหน้าที่ได้ทั้งเรือบรรทุกเครื่องบินและเรือสะเทินน้ำสะเทินบก ญี่ปุ่นก็กลับเข้าสู่สมรภูมิเรือบรรทุกเครื่องบินอีกครั้งด้วยการปรับปรุงเรือ Izumo class ให้รองรับ F-35B ซึ่งแม้จะไม่ใช่เรือบรรทุกเครื่องบินเต็มรูปแบบเหมือนสหรัฐหรือจีน แต่ก็สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงทางยุทธศาสตร์ของญี่ปุ่นในภูมิภาคที่ตึงเครียดมากขึ้นเรื่อยๆ บราซิลยังคงมีเรือบรรทุกเครื่องบินเซาเปาโลแม้จะมีการปลดประจำการแต่ก็เคยทำให้บราซิลเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่ครอบครองเรือประเภทนี้ เรือบรรทุกเครื่องบินเหล่านี้ทั้ง 15 ลำแต่ละลำมีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน ทางด้านเทคโนโลยีขนาดพลังการรบและบทบาทเชิงยุทธศาสตร์แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือมันคือ เครื่องมือทางอำนาจ ที่ทำให้ประเทศผู้ครอบครองสามารถมีเสียงที่ดังขึ้นในเวทีโลก การมีเรือบรรทุกเครื่องบินไม่ได้เป็นเพียงการเสริมกำลังทางทหารเท่านั้น แต่ยังเป็นการสร้างภาพลักษณ์ของความแข็งแกร่งและความเป็นผู้นำในระดับนานาชาติ เรือบรรทุกเครื่องบินจึงไม่ใช่แค่เหล็กลอยน้ำ แต่คือสัญลักษณ์แห่งการครอบงำการข่มขวัญและการปกป้องผลประโยชน์ของประเทศ ทุกครั้งที่เรือลำเหล่านี้แล่นเข้าสู่น่านน้ำใด ก็เปรียบเสมือนการส่งสัญญาณไปทั่วโลกว่า มหาอำนาจได้เข้ามามีบทบาทแล้ว และนั่นคือเหตุผลที่เรือบรรทุกเครื่องบินทั้ง 15 ลำนี้ถูกยกให้เป็นที่สุดของความทรงพลังและทรงประสิทธิภาพในประวัติศาสตร์การทหารของโลก